พี่ฮะพี่ฮะ โอ้ย โอ้ ไม่ไหวเลยเจ๊
เออ เออ
เฮ้ยกูเห็นอะไรแป๊บ
อ่าอ่า
ๆกูให้โอกาสมึงหยุดหยุดหยุดมึงหยุด มึงหยุด
โอ้
เหี้ยอะไรวะ
มึงหยุด
ย
มึงหยุดไม่หยุด
ยีราฟติดบั๊ก
อะไร
มึงจะหยุดไม่หยุด ไอ้เหี้ยมึงจะหยุดไม่หยุด กูให้โอกาสมึง จะหยุดไม่หยุด มึงจะหยุดไม่หยุดไอ้เหี้ยติวไอ้สัตว์
ยีราฟตัวโคตรเขื่องเลยเหี้ย
ไอ้ติว
ยีราฟหมุนยีราฟหมุน
ให้โอกาสมึงอะ กูให้โอกาสมึงไม่หยุดไม่หยุดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยีราฟแม่งหมุนขอขอขอร้องความเมตตานะลุงใช่ปะ
เฮีย
กูจะเป็นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวแม่งบอกเลย
เอ้ากลายเป็นตัวคีเปอร์ว่ะ
ตามชิว
อ้าว
อุ้ย
อืม
ๆแย่ละ
เจ็ดแม่
อู้เอออู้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 
โอ้โห
อู้อะอู้อู้อะอู้อะ
อืม
อุ้ยอุ้ยเกือบเนียนเกือบเนียน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบ
เฮียกูโคตรเนียนอ่ะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยเกือบเนียนไอ้สัตว์
กูกูก็ว่า อะไรวะกูว่ากูก็นึกว่าเฮ้ยห้างแม่งมีกวางตอนไหนวะอ๋อ ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ใครวะไอ้เหี้ยแบมเมื่อกี้กระสุนเฉียวเลย ไอ้เหี้ยแบมไม่
ไอ้เหี้ยตัวกู
อ้าวอ้าว
ได้ตัวอย่างใหญ่อะ
อย่างเขื่องเลยสัตว์
อืมอืมอือ
โดดเลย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 
เออใครวะใครวะเออ อ๋อไอ้แบม
โหไอ้เหี้ยใครมาแอบเนียนจังวะ
หายังไงก็ไม่เจอ
ยิงยิงแม่งให้ทุกอย่างเลยเออเออเออ
เอ๊ะ
มึงกด E ดิไอ้ไอ้ติ้มมึงกด E ให้มันให้มัน
ข้างหน้าข้างหน้าเบนซ์เออเบนซ์หน้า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 เออหน้าหน้าแหละเออเออเออ
เออเออเออหันซ้ายหันซ้ายมาหันซ้าย
เออเออเออ
เอ้ย
มา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เจอแล้ว เจอเลย
ไอ้เหี้ยบลักบลักบลักชิบหายเลยเหี้ย
อืม
จุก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 
ไปไหน ไปไหน
เหี้ยปลาไม่อึดนะเนี่ย
จุกจุก
ไปไหน ไปไหน
ไอ้ขอความไม่ตายเนี่ยขอความไม่ตายเนี่ย
จุก จุกจุก
ไปไหน ไปไหน
จุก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 
ไปไหน ไปไหนไปไหน
เอ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะเดินเส้นที่ไหน
โถพี่ขนาดนี้ตายเถอะ
ฟินได้จริงนี่ตลกเลย พ่อมึงตาย
อู้ อุ้ยใครเป็นยีราฟวะ
อ่ะเหี้ย
ไม่มีทางหาเจอหรอกไอ้น้องอยู่ใกล้ขนาดนี้
ไอ้เหี้ยแบบแสดงว่ามันบักแล้วแหละ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยตัวเหี้ยเลยวะ
เออกูได้ตัวใหญ่สองรอบเลยเหี้ยไอ้พ่อเล่นนะเย็ดแบต
<laughs>
ข้างหน้าเออข้างหน้าคุณมี่เออเออใช่ นั่นน่ะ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 เออเอออันนั้นแหละเออใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูปวดกรามไปหมดแล้วนะไอ้เหี้ยกูเล่นนะ
อันนั้นเออเออ
ฮ่าแอะเหี้ย
ไอ้เหี้ยเบสแอนิมอลคุณเด่นไว้เย้ย
อันเนี้ยเฮ้ยแมปนี้แหละแอบได้
โอ้โห ใครได้เป็นใครได้เป็นยีราฟนะมึงร้องไห้ดูทรงอะ
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว
โอ้
อ้าว
กวางสองงูหนึ่ง
จ้างให้กูกูมึงก็ไม่มีทางหากูเจอ ไอ้น้อง
โหไอเบนซ์หนักกว่าอีกเฮ้ย กายระเด่น กายระเด่น
เฮ้ย อ้าว
ไอ้เหี้ยติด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกู
โคตรเนียน
กูไม่ทัน
ไอเบนซ์ขยับแล้วไอเบนซ์ขยับแล้ว
อยู่นี่วะไม่อยู่เหรอ
อย่าง
ไม่ใช่
อยู่ไหนของมัน
เนียน
ไม่ใช
วะ
่
กูจุกหากระสุนทำไมวะ
อันนี้กูยิงเช็คเล่นๆนั่นแหละไอเวสอยู่ไหนวะเวสเป็นงูแน่เลยส่งละ
ไอ้เหี้ยกูแอบอยู่ใต้ถุนบ้านอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
อ่า
กูแอบอยู่ใต้ถุน
กูไม่เห็นอะแต่แบบแต่แบบกูกูมองว่าเออตรงนั้น structure เยอะดีว่ะเดี๋ยวลอง ulti เช็คดูบุ้ง
เรียบร้อย
อุ้ยด่านเนี้ยใครได้เป็น zookeeper ชิบหายแน่ แต่ชิบหายว่าคือยีราฟ
เออ
เออ
โอ้โหพ่อมึงตาย
เออดีดีจริง
โว้ย
แล้วกูแอบไหนแล้วทีเนี้ย
โห เฮียแล้วเอาเป็นปลา
กูลงไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยตัวกูยิ่งวิ่งเร็วอยู่ไอ้สัส
มอบมอบเหอะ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  มอบเหอะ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 
โถไอ้สัตว์ มึงแลดอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรบุ๋งบุ๋ง
ไอ้เหี้ย
อืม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 
เด่นบอกว่าใครได้เล่นเป็น zookeeper ชิบหายแต่ชิบหายกว่าคือยีราฟแล้วกูได้ยีราฟสปอตปากเลยสัตว์เลย
หายจ้า กูอยากรู้
มึงเอาตอนแรกมากูสเปคไปอ่ะกูก็นึกว่ากูก็นึกว่าไม่ใช่
เอ้ยเอาไม่ใช่
เก็ตปะ
โอ้โหโอ้
กูสเปคไปกูก็กูก็สิ่งเข้าไปหาไอ้เหี้ยกูก็
กูกู
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยตอนที่กูดูไปอ่ะกูก็นึกว่าไอ้เหี้ยนั่นเป็นก้อนหินนะเว้ยกูก็หาอยู่ว่าเป็นตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหแล้วสีอย่างเนียนเลยไอ้
อ๋อ
ไปปล้นกันเรา hijack กันดีกว่ามา
เฮ้ยนี่มันโนรัสเซียนนี่หว่า
เอาปะ
โอ้
โอ้
เอาเหี้ยกูเป็นคนหาไอ้สัสมีอะไรนะเป็ดกวางตัวเหี้ยไม่รู้เออไลออน
โอ้
มี
ไอ้เหี้ย
ไอ้
แต่กูเพิ่งเห็นสิงโตวิ่งผ่าน
ไปไหน
เอ้ยคุณคุณคุณริคาโดลองลองลอง ulti ใส่เครื่องบินดู
เฮ้ย
โอ้โห
ผมว่าผมแนะนำให้เคลียร์เครื่องบินก่อนเครื่องบินเนี่ยตัวปัญหาเลย
โอ้โห ปั๊มอะไรเก็บปั๊มอะไรเก็บปั๊มอะไรเก็บปั๊ม
ไอ้เหี้ยดูมันจุกดูมันจุกไอ้สัสมันจุก
เอ้ย
อยู่ไหนวะ
พี่พี่ช่วยดูข้างหลังก่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่สิงโตไม่กลายเป็นกล่องไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สิงโตอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เหี้ย อะไร
อ่า
เดินเดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลยเหี้ยเดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูจะรั่ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
ปวดกรามกูไม่ไหวแล้ว
แม่งไอ้เดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยโอ้ยเออ
ไอ้แม่งเดินผ่านตัวเป็นเพื่อนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็เลยว่ากูกูมอบเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงมึงนึกว่าสิงโตเป็นกล่องเหรอวะกูถามจริง
สุดท้าย
อีสัตว์เอ้ยโอ้เหี้ย
I I can't breathe I can't breathe อยากได้ด่าน
เหี้ย
สนามบินอีกว่ะ เออ
จะอ้วกแล้ว
โอ้ด่านแบบนี้
แม่งแต่ละอันโคตรมีม
ตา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 
สาธุ โอ้
แหม
โอ้ยเหี้ยเลย
อีสัตว์เอ้ย
โอ้โห โอ้โหโดฟามิงโก้ม้าลายกอริลลาสิงโต
โดซาเซโมซากุซิมามา
แค่เล็กหนึ่งเจอ
โอ้โหเหี้ยแล้วตัว ถ้าหาไม่เจอนี่มึงควรไปตัดแว่นนะบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูไงหาไม่เจอไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
หยุดกูให้มึงหยุดมึงจะหยุดไม่หยุด
เอ้ย
หยุดหยุดหยุด หยุด อยู่ไหน
โอ้โห เออ
กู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 รู้แหละแก่นแท้ในการเล่นคือไม่ใช่การไล่ยิง
พี่ต้องเอาแกตัวใหญ่
structure ไอ้เหี้ยคือการเดินทั่วๆ
วนได้วนได้
เฮ้ย camping camping ไม่เคยเห็นด่าน camping
ด่านแคปปิ้งด่านที่ไหน
เอา
ไหนด่านแคปปิ้งมึงอ่ะ
อ้าวทำไมได้ทำไมได้ดิสนีย์เวิลด์วะ
ไอ้ที่ใครของคน
โอ้โหพี่ก็ตาย
อีกแล้วเหรอ
เป็นคนหาเอาเยอะโอ้ยเหี้ยอะไรนะเนี่ย
เฮ้ย
กระต่ายสอง
เฮ้ยแอบด้วยดิแอบด้วยดิแอบด้วย
ไอ้อะไรอะไรไอ้เหี้ย
ตายคู่ด้วยไอ้เหี้ยบอกไว้ก่อน
ตัว
โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรปล่อยสารในยังหลงเปล่า
ใครยิงกูไอ้แบบ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ของ
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
เรนไอ
กู ไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูเนียนแล้วนะ
ถ้าติวไม่เดินผ่านนะกูขำที่ผ่านเมื่อกี้
โอ้
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยเล่นแล้วปอดโยกชิบหาย
สองสามสี่ห้า
ปอดโยก
หกคน
โอ
โอ้พ่อมึงตาย
้
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ได้ลงป่าวะ
ชิบหายละไอ้สัตว์เรื่องละเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ชิต
แต่ละตัว แอบไหนได้บ้างอะ
สิงสาราสัตว์ที่หายเลยพ่อมึง
ช้าง
ช้างเย็ด
ไอ้กูถามจริงด่านเนี้ยช้างแอบไงอะ
ช้างยอมซะดีๆอืออือ
อุ้ย กระจุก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 
กู
ไม่เครื่องบิน
กระจุก
กูเห็นช่างกูเห็นช่าง
ตกไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้ววะ
กระจุก
พี่ชาเก่งว่ะไอ้สัตว์ว่ะ
โอ้โหเหี้ยใครแอบ
จอยบ่ได้
ใคร
จุก
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
วะเหี้ยแอบโคตรดี
คุณติ้วอยู่ไหนของส่วนโลกวะไอ้เหี้ยอยู่ในแบบนี้เหรอไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ากูจอยเข้าเกมไม่ได้ว่ะ
ว้าย
เอากูถูกนะ
ชีวิตเอาจริงว่าไอ้ติ้วชีวิตมึงไม่ขาดที่อะไรเลยนอกจาก skill การยิง ขึ้นกับสายตามึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสิงโตแม่งอยู่ตรงหน้ามึงแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าตอนนั้นมึงไม่เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยเดินผ่านอะ กูแบบปวดหัวไอ้เหี้ย
ไม่เห็น
ไอ้สามสุดท้ายคุณคุณจะคุณคุณติ้วออกมาเฉลย
โอ้ยเหี้ยโดนยิงนิดเดียวเอง
คุณติ้วคุณติ้วลุกมาลุกมาเฉลยหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงมึงหาช้างไม่เจอเหรอไอ้เหี้ย
เออมองไม่เห็น
อ่า อ่า
ตามไปหมดแล้วน่ะได้ปะไอ้ไอ้ฟังเข้าได้ปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นเย็นใจเย็น
แต่มีคนชอบตีใหม่อ่ะ
เหี้ย
ผู้หญิงมาไหนนะ
กูกลัวพูดตรงๆกูกลัวติ้วที่สุดเลยตอนนี้
เออ
หนีไปไหน
โอ้โห
ยับเลยเนี่ย
ร้อนร้อนเย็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 นออกไป
หลังคาอีกแล้วเหรอ
ตรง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 
ลองขอชีวิต
ไอ้เหี้ยข้าวเย็นจะตีไอ้เหี้ยข้าวเย็นจะตี
ยังไงลองขอชีวิตอ่ะ
กูหาแล้วมันปิดปากขับเลยเดี๋ยวข้างห้องกูจะกระทืบกูเอา
เดี๋ยวนี้ตกปลาไม่ใช้เบ็ดกันแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
ใช้มีสายตกไอสัตว์ มีสายถางป่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยติ้วติ้วได้เลยนะติ้ว
เหี้ยล้างป่าไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
วิ
แล้วโคตรเนียนเลย
กระดาษ
แล้วโคตร
เฮียนเตียนอะใช้คำนี้เฮียนเตียนได้เลย
ขอบคุณที่มีกีตาร์
เอ้ย
เหี้ยกรมกรมป่าไม้มาจับมึงแล้วมั้งไอ้สัตว์ต้นไม้แม่งไม่เหลือสักต้นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นสุดท้ายต้นสุดท้ายอ่ะต้นเหลือสุดท้ายไปเคลียร์ไปเคลียร์เลย
โดดไปเลยโดดออกไปเลย โดดออกไปเลย
จบแล้วไอ้เหี้ยมัน ติ้วไอ้สัตว์ เป็นที่อะไรก็ได้
นั่นอะไรเหย โอ้
โอ้โห
ไอ้ตัดคนตัดถั่วเป็นแกโอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้กูเห็นอะไรผ่านหน้ามั้ย
มีไอ้เหี้ย
เออ เออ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  เออ
ช้างเตะ
ไก่วะ
ช้างเตะเขื่องอะไรเหี้ย มือกูสั่นมือกูสั่น
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมชิบหาย
ดูดูช้างแม่งแอบดิเหี้ยช้างแม่งแอบดิ
ช้างมันแอบไงวะกูอยากรู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เด่นไอ้สัตว์กูทุเรศกูนึกว่าตุ๊กแกติดพื้น
ช้างช้างโดนเหยียบตูดเลย
ตุ๊กแกติดพื้น
ช้าง
กูเกลียดด่านนี้ไอ้สัตว์เร็ว
ช้างไม่โคตร
กูเจ็บคอหมดแล้วแหละ
ช้างไม่โคตรอื่นเลย
โคตรขยะเลยสัตว์
ไอ้กูกูไอ้สัตว์ใจเย็น
โคตรขยะเลย
เอ้ยขี้โกง
ไอ้โคตรขยะ double ขยะ
เอ้ยแต่ถ้าไปแอบข้างล่างก็ก็ไม่น่าเห็นนะคุณติ้วแม่งไม่น่ามองเห็นพูดตรง ไอ้เหี้ยไอสัตว์ไอ้เบนซ์แม่งมึงหาจุดทางสีตัวเองละ
<laughs>
เมื่อกี้กูก็จุดหาจุดพังสีตัวเองเหมือนกันนะ
พูดตรงนะ เหตุผลร้อยทั้งร้อยที่ที่หลายๆคนแม่งรอดเพราะแม่งจุดหาจุดทางสีตัวเองเว้ย
เออเหมือนไอ้ไอ้ที่มันไปที่มันไปอยู่ตรงรถอ่ะ
เออไอ้ไอ้
ไอ้รถเข็นอ่ะเออกับไอ้ไอ้หินอ่ะไอ้เหี้ย
ช้าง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 ของไอ้บุญรอดอ่ะ
มันแรดแรดแรดไม่ใช่ช้างอ่ะแรดหรือเปล่า
อืม ไม่รู้อ่ะแต่สีแม่งกลมที่หมายเลย
ช้างช้าง
เออมันสีมันไปอยู่กับหินนี่
โอ้ยคุณบุญรอดผ่านหลังผมไปเอง
อ่านหนัง
ฝรั่ง
เอ้ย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 
ขยะ ขยะ
ไอ้เหี้ยเป็นจังวะ
ขยะ
ขยะขยะ
ขยะ
เออขยะขยะที่บ้านเลย
ขยะ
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 เหลือตัวอะไรกับตัวอะไรวะ
เป็นตัวอะไรวะ
เหลือมิงกับอันนี้
เอ้ย what up bro what up bro
โอ้ย
อ้วนนี้เป็นจริง
เป็นจริง
โอ้โห
โอ้โหกูยอมตายดีกว่า
แม่
โอ้โห
ไม่ออกวะ
แม่
โหยีราฟใครเป็นยีราฟวะ
โอ้โห โอ้ว้าวโอ้ โอ้
โอ๊ย
โอ้
กูยอมตายดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่
กูยอมตายดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
เออ
นี่ไรความปราณี
โอ้โห
อ่า
ไปไหน
ว่า
ไปไหนมาอยู่กวนมาอยู่กวน
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูอยู่กับกู อยู่กับกูอยู่กับกูไอ้เหี้ย
แล้วใครเข้าเป็นยีราฟสองคนวะโคตรน่าสงสารเลย
อยู่กับกู อยู่กับก
กูไอ้เหี้ยแม่งูอย่างเหี้ยเลย
นี่ชนะเขาบอก
จะลงบ้านเพื่อกูเลยเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้สัสเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่สินะของเขาว่าเจ้าปากหดหัว
อย่ามายุ่งกับกู
มึงจะยิงใช่เหรอ มึงจะยิงใช่เหรอไอ้แปะ
โอ้โหอีแบมอี
กูถามจริงไอ้เหี้ยมึงเพิ่งเห็นเหรอหรือว่ามึงเห็นแล้วมึงไม่ยิงเฉย
ไอ้ ไอ้เหี้ยมึง มึงต้องทำลายสิ่งนั้นเว้ยมึงต้องทำลายให้หมดเว้ยมึง
เย็ดแม่ไอ้ยี่โหไอ้ยี่แบมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูยังไม่เรียก
หันขวาหันขวานิดนึงหันขวานิดนึง
เออ
ขวาหันขวาแล้วก็
ซ้าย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 
ขวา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 แล้วก็ตีขวาแล้วก็ตีหันขวาอีกขวาอีกเออตรงนี้ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงแล้วก็ตีเลยซ้ายนิดนึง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 
ซ้าย ซ้าย
ไอ้
เข้าตูดไอ้เหี้ยเข้าตูด
ไอ้เหี้ยแต่ละองค์ไอ้สัตว์เลย
แล้วเออแล้วคือไอ้ตอนไอ้กูกูก็ว่าทำไมประตูประตูแท็กซี่เปิดได้วะ
แท็กซี่
ประตูแท็ก โอ้ยเออ
งามใส่
เมื่อกี้กูเห็นตัวเหี้ยอะไรเล็กๆตัวเล็กก่อน
กูอยู่ข้างขวามือลุงว้า
เจอไปจอดเลย
ตรงไหนวะ อยู่ไหนวะ
ตัวฟังกันตัวฟังกันตัว
อยู่ไหนอ่ะ เรียบร้อยโดนปะไอ้เหี้ย ไม่โดนไอ้ชาย นิดเดียว
นึกถึงไอ้เกมเนี่ยไอ้เกม
ครั้งด้วยไอ้เหี้ย
นึกถึงไอ้เกมเนี่ยไอ้เกม ไอ โอ ที่มันจะแบบให้เราแปลงร่างเป็นสัตว์อย่างแล้วก็ไปแอบ
อ๋อเออใช่ใช่สมัย
ถ้าหาไม่เจอนะถ้าหาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิ่งเป็นคนที่หาเหี้ยมันก็เจออยู่ด้วยสัตว์
เด่นยังไม่ตายเหรอวะไอ้เหี้ยคุณนึกว่าตายแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ใครใครใครคนสุดท้ายวะ
พี่ก็ยิงไปหลายดอก
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ลูกดอกไม่ปักเต็มตัวเลย
เหี้ยอะไรวะ
มันเหมือน object มาก
อยู่ไหนวะอีไม่แคทไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่
เราเหี้ยเราเมียคันแรกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ เหี้ยเมียแคทนรกจริงกูโดนบาปกรรมเล่นแล้ว อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ทางซ้าย
มึงมึงยิงไอ้แรดไปใช่ป่ะเออกูอยู่ใต้แรดนั่นแหละ
เหี้ยแล้วตลกตอนแบบยิงไปหลายนัดแล้วนะอยู่ไหนวะ
แย่
โอ้โหแล้วมันมี
แย่ของจริง
ตัวเล็กๆตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
กูแย่แล้วกูแย่แล้ว
จมูกออก จมูกก่อน
วิ่งหนี เยอะ แย่แล้ว
เออ ไปไหนฮะไปไหน เอ้ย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 
เหี้ย
โอ้ย
เสียงโคตรเหี้ยเลยเสียงใครว่ามันเป็นตาย
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูจะขำจะตาย ยิงมายิงปืนนัดเดียวหมาตายสองตัว
ไอ้เหี้ยแล้วตัวต้นเรื่องก็ตายด้วยไอ้สัตว์กูตายแทนไอ้เหี้ยชีวิตแรกชีวิตไม่ได้แหละ
กูตายกูตาย
ไอ้เหี้ยคุณจ๋าคุณจ๋าไม่ตายไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
พวกมึงพวกมึงหลงทางกันเหรอวะ
เอ้ยเหี้ยทำอะไร เอ้ยเอ้ยไปไหนวะไอ้ไก่
ขอชีวิต
ไอ้เป็ดหัวคุยสัตว์ ไอ้เป็ดหัวคุย
ถึงจะไม่ได้บินสูงอย่างใครเขาแต่จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
ลุงมึงไปแอบที่เดิมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่กู ไอ้เหี้ยเป็ดหัวคุยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคอมป้าไป
โอ้
โอ้โห
แล้ว
ไอ้เหี้ย anti-air เลยเหี้ยมีระบบต่อต้านอากาศยานเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเด็กไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาล้นล้น
คนก๊อปปี้โชว์เป็นคนก๊อปปี้โชว์
โอ้ไม่โดนไม่โดน
ไอ้สัส
เก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ เก๋าเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นจริงเหรอวะ ไม่เห็นจริง ไม่เห็นจริงเหรอวะ
เออยี่กูปวดหัวเลย
ไม่เห็นจริงเออ
ไอ้สัส